เจดีย์สามปลื้ม วัดสามปลื้ม
ใจกลางเลยเนาะ
ใจกลางเลย
อยู่ตรงเรียนเลย
อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน ใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง เป็นดังเมืองทองของพี่น้องเผ่าพงไทยดึงเดี๋ยวนี้สิเป็นเมืองเก่า อโยธยาศรีรามเทพนครสถานที่ต่อไปที่พาน้องปรารถนามานะครับนี่คือตลาดน้ำโยเดีย โยเดีย
มาถึงแล้วตลาดน้ำโยเดียโยเดียมาร์เก็ต
โยเดีย โยเดียก็คือคนพม่าเขาเอิ้นโยเดียโยเดียเขาว่าอยุธยาอโยธยาบ่ได้นะตะกี้ก็ว่าอโยธยาโยเดียโยเดียโยเดียนะฮะเดี๋ยวไปเบิ่งดูกันดูว่าเป็นยังไงแล้วไอ้ก็เคยมาอยู่แต่บ่ได้มาด่วนแล้วล่ะแต่อยากรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นจังไดในช่วงมื้อนี้วันหยุดพอ
อ๋อ อ๋อ อือฮึ เนี่ย
เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในคนไทย
เราเป็นคนไทยนะ <laughs> เราเป็นคนไทยนะ
เป็นคนไทยก็เข้าฟรีไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างเทิงข้างในดีกว่าเป็นจังไดไป เข้าไปเลย หนังปลา
เป็นหนังปลาแซลมอน
หนังปลาสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขนมเพราะว่า เราจะเวียนหัวกับอาหารแน่นอนเลย
10 บาท
ไม่ใช่ขนมจาก
อ๋อขนมจาก
ขนมจาก
โอ้
สดๆนี่ขนมจาก
โอ้แบบนี้ โอ้ของกิน
ขนมจาก
ปลาแซลมอน
ขนมจากฉะเชิงเทรา
จาก แซ่บเลย
ขนมจาก ขายยังไงครับ เอามัดหนึ่งเอาไปชิมดูเอาตัวไหนก็ได้ เอาชิมไม่เฉย35เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้คือปลาหวาน
ที่อยู่สกลนคร กับนครพนม ขึ้นข้างบน เอาละฮะ เอาตาลายแน่นอนตอนนี้ ของยังเยอะเลยนะฮะของฝากของอยู่ของกินแล้วก็ของเล่นสมัยยังน้อยเสื้อผ้าใส่สบายนะครับทุกบรรจงนี่ขวามือนี่เมี่ยงคำเนี่ย
แต่ว่าอันนี้จริง
นะนี่เมี่ยงคำนี่คือเมี่ยงคำเมี่ยงคำ
อ๋อเมี่ยงคำ โอ้
นี่เลยคนสวยทำอยู่สวัสดีครับ
เมี่ยงคำเสียบไม้ไม้ละ 20 บาท
เมี่ยงคำเสียบ
โอ้
เป็นอาหารเป็นของขบเคี้ยวเล่นของขบเคี้ยวเล่น เนี่ยปลาสวายสุดยอด ปลาสวาย พัฒนาวะปลาดุกยักษ์คุณวะ <laughs> ดุกยักษ์ไหนโมเมนปลาสวายนี่ปลาสวายนะฮะ
ยากค่ะวะ
ปลาสวายทางพุ้นเป็นร้านอาหารตรงใจกลางได้ยินเสียงตึ้มๆมาแต่ใส่เนาะ โอ้ ขนม นี่ลูกตาลเคยกินไหมขายยังไงครับ
ขนมถ้วย
อันหนึ่งก็ได้หนึ่งกล่องก็ได้ เดี๋ยวสแกนตรงนี้เลย
เออปันน้ำแข็ง
โอเคครับ โอ้อยู่นี่น่ากินครับอบกันแบบสดๆนะฮะ ขนมถ้วยขนมถ้วย ไป
นี่
โอ้แบบของกินแบบจัดเต็มเลยฮะ อันนี้เคยกินมาเนี่ย
เคยกินอยู่
ฮะ
เคยกินอยู่แซ่บ
ขนมอะไร ขนมหยัง
แต่ว่า
อันนี้ขนมหยังตะวันเจริญ
อันนี้เนี่ย โมโหกัน
เยอะมาก ไป เอาละครับกะนี่คือตลาดน้ำนะฮะ ก็จะมี อันนี้สายไหม นี่ เบิ้งโรตีสายไหม เคยกินปะ โรตีสายไหมชิมดู ชิมเบิ้ง
ป้า
เคยกินนะโอ้ขอบคุณมากครับ
ใส่ไหม หอม หอม
โยเดียกับพม่ารบกันอยู่นะฮะ เอาละครับเราอุดหนุนไปก่อนนะครับชุดเล็กให้น้องปรารถนาได้ชิมนะฮะนี่คือโรตีสายไหมอยุธยา เดินทางมาอยุธยานี่ฮะทำสดโอ้ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง รอก่อนมาแล้วชุดเราทางนู้นหนีบเอเชีย ปึ๊บปึ๊บ
ฟังเนาะ โห
ไปได้ยัง
เน
โอ้โหอะไรมันเยอะจังอะฮะ
ได้ใส่ไหม แล้วก็ปลาหวาน
ขึ้นหลายใช่ปะ
แล้วก็ลูกตาลขนมลูกตาล
แต่ก็ ราคาสินค้าอันนี้ราคาแพงวะ
ฮะ
ราคาแพงวะ
บ่แพงนะแต่ว่าเอา
มาหอดกันนะ10 บาท
ได้หลายเด้อ
อันนี้35 บาทอันนี้100
แล้ว
100 กว่าบาทเบิร์ดเนี่ย
ปลาหวานเท่าละ10 บาทได้ตั้งซาวไหม
อันนี้น้ำอันเนี้ย โอ้เขาจะกินเบิร์ดอยู่บ่
อืม สุดยอด
ฟ้าเดี๋ยวเฮาวนขึ้น แป้งไหนล่ะย่างอ้อมไปได้กัน หรือว่าขึ้นสะพานบ่ขึ้นสะพานมันจะไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไป โอ้โหแบบกับข้าวนี่แบบเขาซื้อบ่ไหวแล้วอ่ะ ซื้อเพราะว่ากินบ่เบิดอ่ะ กระเพาะนางปาดกันนี่น้อย เบิ่ง
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้ไม่อย่างอะเป็นกระบอก
น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำตาลสด น้ำตาลสด โอ้นี่ขนมกินสมัยยังเด็กเลยเนี่ย นี่ขนมกินสมัยยังเด็กเลย
โอ้ ของหลิน
<laughs> ไม่ได้เห็นนานเลย เนี่ย
คิดถึง
เขาก็ยังผลิตอยู่เนาะ <laughs> สุดยอดเลย ของกินของเล่น ยี่นี่เขาขายของเนี่ยเขาต้องใส่ชุดไทย
อือฮะ
ชุดโยธเยียชุดอยุธยาถ้าคุณหัวเขาจุดประทัด
อ๋อ กำลังแบบ
เขาแสดง
แสดง
เลือดกูจะเชือดศัตรูมิรู้หนีให้ลือชาปรากฏทั่วปฐพี
เฮ้ย เขาจะตีกันละ
ว่าหัวกูยอมพีเพื่อแผ่นดินขอเสียงปรบมือดังๆเป็นกำลังใจกับพญาเหล็กของเราอีกสักครั้งครับ นี่คือปฐมบท แห่ง นักรบไทย ผู้รักษาชาติเบอร์ต้นๆแห่งกรุงศรี และผู้มีจิตใจอันห้าวหาญพร้อมที่จะเสียสละต่อผืนแผ่นดินอันเป็นผืนแผ่นดินแม่
นี่
สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและบรมราชาภิเษกที่เป็นสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีแสงเมฆรามามึงพูดไหมหมดเดี๋ยวขอเคลียร์พี่น้องชาวไทยก่อน
เฮ้ยพอแล้ว
พี่น้องครับที่อยู่บนสะพานครับขออนุญาตนะครับลงมาก่อนได้ไหมครับขอไป
กูไร กูคนฉลาด
ไปละ
ไม่ช่วยโง่เลยควาย
<laughs>
คุยจบไหม
เอาอย่างนี้ดีกว่าเว้ยพญา ไหนๆก็ไหนๆล่ะ มีข้อเสนอดีๆมาให้มึงเว้ย
หัวฮ่าอีก
ว่าไป
ทรัพย์สินเงินทอง แก้วแหวนอะไรทั้งหลายมึงจะได้ หากไม่ร่วมทางกับกูจะไปไหมวะ ว่าไง
ได้แต่มึงจงฟังทางนี้บ้าง
ว่าไป
ทั้งชีวิต จิตวิญญาณของกู จะขอซื่อตรง ต่อกรุงอโยธยา ไม่มีวันเสื่อมคลาย ตราบจนชีวิตของกูจะหาไม่ไงเล่า
เมื่อกูยื่นข้อเสนอดีๆให้ ไม่รับ เด้ ผมไร้ทหาร ขนาดจะได้ วันนี้มึงต้องตาย ฟังคำกูไว้ ตอนเช้าวันรุ่งพรุ่งนี้ กีตาทัพข้าโยดา แต่เมื่อนั้นแล้วกูจะจับพวกมึงปวดหัวทีละคน แต่ก่อนกูจะไปกูมีของฝากนะเว้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวก่อน
มึงมีอะไรพูดก่อนตายไหม
มาได้เลย คุยกันแล้ว
วันนี้ เป็นวันที่มึงจะต้องชดใช้ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้กับผืนแผ่นดินแห่งนี้ ลูกเด็ก เล็กแดง คนแก่ แม้กระทั่งพี่น้องบ้านเรือนกัน มึงก็ยังสังหารเส้น
ความยิ่งใหญ่
วันนี้ มึงอย่าอยู่เลย
ที่มาทำได้กับเขามา
ตากสินมหาราชที่
เอาตายมึงตายไปดิสักปืนก็มันยิงเลย
องค์ท่านทรง สมเด็จพระนเรศวรมหาราช
เอา
พอแล้ว
พระแสงปืนนายแดง พี่น้องชาวไทย นี้มอบให้แด่ องค์พระพุทธศาสนา
ตายยากจังวะ
เสียเลือดเสียเนื้อ มิใช่เบา หน้าที่เรา รักษา สืบไป
เอา ออกมาจากสงครามแล้วเมื่อกี้ ออกมาจากสงคราม ผู้กอบกู้เอกราช พระเจ้าตากสินนะฮะเสร็จแล้วเราก็หาได้อยู่ในกินก่อนนะฮะเบิ่งบรรยากาศ เอา น่าจะย้างเป็นวงกลมนะเขาน่าจะหามองหนังนะ หนังใส่หนังพุ่นนะ เห็นปะ เปิ้นปะล่ะ ยังไงเบิ่งแสดงกี่กะสมบทบาทนะสมบทบาทมากเลย ต่อไปเฮากะมาชิมของ ที่นี่กะ มีจระเข้น้อย <laughs> ก็จะมีเรือ โอแมนตัวว่าตัวยังสักอย่างไงแหละ แล้วก็มีเรือร่องอย่างนี้ เรือพลังน้ำพ้นน้ำ พ้นน้ำ พ้นน้ำเหรอ ใช้น้ำผลักดันไป เอามา ถ้ามีอย่างแน่ลองให้น้องปาดชิมอันนี้ ขนมจาก
ขนมจาก
อาชิมเบิ้งขนมจาก
มา
ขนมจาก
ขนมจาก
ขนมจากนี้จะมีอยู่
โอ้
จังหวัด อย่าง แปดริ้วแปดริ้วกับฉะเชิงเทรา
อ๋อ
เอ็ดจาก ต้นตำรับก็คืออยู่แปดริ้วเขาจะเอา
อันนี้ใบจากมันบอก
อันนั้นใบจากนะ ใบจาก ลองชิมเบิ้ง กินไปเลยใส่มะพร้าว รสชาติเป็นยังไง เคยกินบ่
บ่เคย
ดำๆมันจะไปกิน เป็นไหนรสชาติ แซ่บไปแล้ว
คือกะละแมงมาแบบมา
มันบ่คือกะละแม่แล้ว
อันบ่แม่นอันอย่างที่เรากินมื้อนั้น เหนียว
ขนมอย่างเกาะ
อืม
ขนมอย่างสักอย่างบ้าบินคล้ายๆขนมบ้าบินนะ
บาบินขนมบาบินอืม บาบิน
เอาก็มี สายไหม
อืม
สายไหมนี่ก็สิกินเลยก็ได้หรือว่าสิเอาเก็บไปกิน
เนาะ
อยู่ห้องเจ้าก็ได้
อือฮึ
อันนี้ไอ้ก็ น่าจะ กินกันบ่วันบ่ไหวแน่นอนเลยนะครับปลาหวานโอ้
แบ่งกันเลย
เก็บไว้แหละขนมขบเคี้ยวปลาหวานอะไร10 บาทยังถึกเลย
อันนี้เป็น
ขนมอย่างสักอย่างไอ้ก็ลืมซื้อไปแล้วเอาโอเคนี่ตลาดน้ำอโยธยานะครับพาน้องปาดมาครั้งแรกในชีวิตของเพิ่นสัมผัสกับ ประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ของอโยธยานะตลาดน้ำอโยธยาพักผ่อนก่อนแล้วค่อยออกไปเดินทางต่อนะครับมื้อนี้เฮาน่าจะไปกันจนค่ำพุ่นแหละ พกยังใหญ่เลยข้างหลังก็ตำบักหุ่งได้เบิดนั่น เอาไปตำบักหุ่ง
กินมันหมู่บ้านเลย
เบิดกินเบิดกินเบิดจังหวัด <laughs> มีปลาหรือขวดวะ ฮะ
ฮะ
ลูกเก็บ
ปะ
ลูกเก็บเลยนะ
มัน งงมากเลย
มีแตะ มีขวด เออ
อันเก็บโอ้ย
โอ้โอ้คุณอ่ะ ปลาตัวยังไงนี่
ไม่กินคนบอก
ลงไปที่ล่ะ เออ เอาฝรั่งมังค้ากับขี้มา ปืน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 มาเห็นขวดเห็นยังลอยเต็มอยู่ โรแมนติกสุดๆตรงนี้สะพานมันหัก
อันนี้ แต่วันนี้มันอันเดียวกัน
อันเดียวกันฮะ
เขาบอก
อันไหน ไปมาทีมบ่ได้ สวัสดีครับสวัสดีครับวัดราชบูรณะอาสถานที่ต่อไปพาน้องปรารถนาสาวขมวนเมืองลาวนะครับมาที่วัด
สวัสดีค่ะ
ราชบูรณะนะครับวัดแห่งนี้ในอดีตคือกรุสมบัติของกรุงศรีอยุธยานะเป็นวัดที่มีความสำคัญอีกวัดหนึ่ง
รูปสมบัติ ที่ว่าสมบัติเนาะ สำคัญแล้วก็มีค่ามีคุณค่าเพราะ
เก่าแก่เลยล่ะอยุธยาตอนต้นเลยล่ะตั้งแต่สมัยก่อตั้งตั้งแต่สมัย
เก่าแก่เลย
พระบรมราชาธิราชที่สองหรือเจ้าสามพระยาพระองค์ได้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมาไปเบิ่งกันดูว่าจะมีความงดงามคือกับวัดที่เขามาวัดอย่างเมื่อกี้
อ๋อ วัดพระธาตุ
วัดหยัง
วัดพระธาตุ
วัดพระธาตุเอาคำนี้ก็ลืมละ
วัดธาตุ
เอาโอเค บ่เป็นหยังเอาลืมก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาจำวัดต่อไปก็คือวัดราชบูรณะนะฮะอันนั้นวัดมหาธาตุเด้อวัดมหาธาตุไป
โอเค โทร ขออภัย ขอโทษขอโทษ
เข้าไปเอานี่เข้าไปอีกซองงาน บอกว่าเป็นคนนครพนม ไปเข้าไป เอาละครับกะสุดยอดแห่งสถาปัตยกรรมอีกวัดหนึ่งนะครับ นี่มีร่มให้ยืมด้วยแล้วหยิบร่มได้ซ้ายมือนี่หยิบร่มหยิบร่ม
ไม่แดดแล้ว
หยิบร่มไปให้อายอนามอันนึงเพื่อเฮาฮอน
โอเค
โอเคเลยนี่
อุ้ย มีร่มด้วยอ่ะ
นะ
ทางนู้นก็มีร่มคือกัน
ทางนึงก็มีร่มแต่เรา
เราหาไม่เห็น
ไม่ได้หยิบเอาโอเคปะ อันนี้คือวิหารหลวงนะปัด วิหารหลวงเดี๋ยวเรามาตรงนี้ก่อนมา นี่ก่อนวิหารหลวงนี้ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกอ๋อตั้งทางทิศตะวันออกของพระปรางประธานนะฮะลักษณะเป็นอาคารก่ออิฐถือปูนรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าหันหน้าไปทางทิศตะวันออกมีมุกหน้าหลังบริเวณส่วนท้ายของวิหารมันจะเชื่อมต่อกับแนวระเบียง แนวเฮิร์นว่าแนวระเบียงคดนะตามรูปแบบของผนังวัดสมัยในอยุธยาตอนต้นศตวรรษที่ 20 ปุนะปาดภายในอาคารยังคงปรากฏผนัง ด้านข้างที่เจาะช่องหน้าต่างเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อืม
ผนังด้านหน้ามีช่องประตูอยู่3ช่องช่องกลางเป็นช่องประตูประธาน มีขนาดใหญ่กว่า2ช่องที่ขนาบคางเด้อ เหนือช่องประตูมีลวดลายปูนปั้นประดับนาซุ้มประตูตามรูปแบบงานช้างที่ซ่อมแซมขึ้นในสมัยอยุธยาตอนปลายก็แสดงว่าเขาได้ซ่อมแซมกันมาแล้วนะ จากอยุธยาตอนต้นไปจนฮอดอยุธยาตอนปลายเอาเดี๋ยวยังไงเฮาเบิ่งกันนะครับภาพด้านหน้านี้ก็ยังสมบูรณ์อยู่
งามอ่ะ
วัดนี้ยังสมบูรณ์อยู่ แต่เขาบอกว่าเลยว่ามีอีกวัดหนึ่งที่บ่ถูกทำลาย
เอาติ
ตั้งแต่สมัยอยุธยา
คือมาถึก
วัด พระเมรุ พระเมรุ วัดหน้าพระเมรุอยู่วัดอย่างที่ย่างแหละเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเฮาก็ลืมซื้อคือกันวัดนั้นยังบ่ถูกทำลายเพราะว่าเป็นที่ตั้งฐานทัพของพม่าแต่กี้แต่ก่อนเป็นที่บัญชาการ
โอเค โอเคสมพอสอ่ะ
รบ วาย ผู้ชายไปคือเอ็ดคือมียิ่งแท้เมื่อเมียนตัวนี่เนาะไปเฮา ย่างเขาไปทางคุณ ไปผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมนะครับภายในวัดราชบูรณะนะฮะจุดด้านหน้านี้คือพระอุโบสถนะครับ ซึ่งเสาก็ได้ พังไปแล้วนะฮะ ได้ล้มไปแล้วบอกไว้ก่อนว่าถ้าเสายังอยู่ครบทุกต้นนี้ความงดงามจะเป็นจังใดนะครับเบิ่งจาก กำแพงที่มีความหนาก็เลยเอ็ดให้บ่พังทลายลงมา ด้านเทิงนี้น่าจะเป็นไม้นะฮะเอ็ดเป็นไม้ด้านหน้านี่คือ น่าจะเป็นจุด เป็นแท่นของพระนะฮะเป็นพระประธานแต่ตอนนี้พระหายไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่แท่นเอาไว้ซื้อๆน่าจะหักพังทลายลงมานะครับ ด้านหน้านี้คือ โอ้ พระปางเป็นมือปางประธาน อุโบสถ แม่นบ่ เจดีย์ขนาดใหญ่เลย โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ สุดยอดว่าน้องปราด
ยอด
ด้านหน้านี่คือเจดีย์แบบโอ้โหยังคงความสมบูรณ์อยู่อะ สมบูรณ์มากเลย สมบูรณ์นี่หลีสมบูรณ์ลีแล้วก็ได้ บูรณะมาตลอดแล้วก็รักษา ส่งเอาไว้รักษาส่งเอาไว้ วัดราชบูรณะ ในตะกี้ตะก้อนนี้ มีโจรเขามาขุดเอาสมบัติอยู่นี้ก็ได้สมบัติไปหลายเติบเลย
บอก
นะก่อนที่กรมศิลป์เขาจะมาเห็นเขาก็เลยอนุรักษ์เอาไว้ในประมาณปี 2500 นี่แหละ ก็เลยได้ประกาศเอาว่าเป็นพื้นที่อนุรักษ์นะก็เลยได้เข้ามาซ่อมแซมบูรณะมาเรื่อยๆจบจนซุมื้อนี้ นักท่องเที่ยวฝรั่งหลายหลายฝรั่งเกาหลีญี่ปุ่นเนาะ ปะเดี๋ยวออกไปทางพี แต่อุโบสถนี้ บอกไว้ก่อนว่า ยังสมบูรณ์อยู่ฮะผนังฮะ ผนังยังสมบูรณ์อยู่ผนังยัง ยังครบเลยอ่ะ สี่ทิศครบหมดเลย ยกเว้นหลังคานะหลังคานี่หายไปแล้ว
เนาะน่าจะเป็นไม้เนาะ
หลังคาน่าจะเป็นไม้น่าจะถึก ไฟเผาทำลายหรือว่าหักพลักหักพังลงไปปวกเจาะบ่มีการดูแลรักษา แต่ในสถานที่แห่งนี้ก็จะมีพระพุทธรูปนะพระพุทธรูปแบบ พระพุทธรูปล้อมรอบ เฮ้ยขึ้นได้นะตรงนั้นอะ ขึ้นปะ
ขึ้นบ่ได้
เดี๋ยวขึ้นมองนี้แล้วก็อ้อมไปพุ้น เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเทิงๆกันนะแต่เราเดินรอบๆบริเวณก่อนทั้งเทิงนี้เราจะขึ้น ไป ก่อนเราจะออกจากวัดราชบูรณะแห่งนี้นะ มีพระนะเห็นบ่มีพระซึ่งบ่มีเศียร ถ้าเอาง่ายๆพระนะเอ็ดด้วยหิน ตั้งอยู่ซื่อๆ ถ้าแค่การ ผุพังจากน้ำฝนน้ำหยังกับเศียรน่าจะบ่หาย
เนาะ
แต่ตอนนี้เล่นเอาเศียรหายทุกองค์เลย
จะเอาอย่างมาทุบมัน
คือมีร่องรอยการตัดเข้าใจปะ นี่มีร่องรอยการตัด
อันนี้แขนอันนี้
มีร่องรอยการตัดเจ้าสังเกตเห็นนี่
เนาะ
อันนี้ก็ผ้ากลางเลยนี่
ผ่ากลางเลย
ผ้ากลางเลย
แล้วจะเอาหินเอาทุบอย่างเงี้ย
ตัดน่ะคงจะใช้เวลาการตัด คงจะประณีตเลยล่ะใช้ระยะเวลาการคือว่ามาเข้ามาสบายเลยเข้ามาสบายเลยพุนถ้าคุณเขากำลังลงมา ขึ้นไปได้เนาะเฮามีโอกาสสักครั้งหนึ่งนะขอขึ้นไปเทิงๆได้จังหน่อย
เนาะ
เจดีย์อันเก่าแก่เลยล่ะองค์นี้ ไป เดี๋ยวยางมาทางพี่ก่อนยางมาพูดเลย ปู๊ดพูดเลย อ่ะมื้อนี้เมื่อยแน่นอนพาน้องปาดมากรุงเก่านะครับอยุธยา ก็ได้ตื่นตาตื่นใจได้มาเห็น ความงดงามนะครับ ความงดงามของวัดแต่ละวัดนะ ถึงจะ เพ่พังไปแล้วแต่ความงดงามในความจินตนาการเฮามันก็ยังอยู่ในสมองเฮาอยู่ คิดว่าตรงนี้คือความงดงามเลยแหละ คนสมัยแต่ก่อนเขาสร้างได้ยังไง
เอาหินมาใส่เนาะ
เอาหินนี่แหละเอาหินก็นี่แหละม่อน ม่อนแต่กี้เขามักอันเอ็ดดินเผา
แล้ว เฮ็ดอันนั้นอีกซีเมนต์อีก
ฮะ ซีเมนต์ปูนซีเมนต์
ปูนซีเมนต์
เฮากับบ่ฮู้คือกัน <laughs> เฮากับบ่ฮู้คือกันก็เป็นแค่การสันนิษฐานกันไปซื่อๆแหละ ทั้งเทิงมีพญาครุฑ แล้วก็มียักษ์นำ โอ้สุดยอด แล้วก็หินศิลาแลงทั้งหมดนี่สร้างขึ้นนี่ หินศิลาแลง มันจะเป็นพระแล้วก็ ถือหรือถึงอย่างคิดว่ามีสมบัติอยู่ในใจกลางพระ
เนาะ
โจรปล้น <laughs> พระ ปล้นกันแน่
จนปนพระ
ถ้าบ่ถือตัด ฝนคือสิบ่กัดก้อนหาดนี้ดอก กัดก้อนแบบเอาแต่หัวออกเอาแต่เสียนออกอ่ะ
เนาะ
กระโพดกระเหลือเฮ้ย แต่ก็ยังเห็นไม้อยู่ได้นะคุณน่ะ เข้ามาเบิ่งไม้อยู่กับไม้โบราณเนี่ย
โอ้ไม่โบราณเหรอ
ไม้โบราณ
โอ้
น่ะอยู่ทางคุณฮะเดี๋ยวให้น้องปาดย่างเข้าไปเบิ่ง ตั้งแต่สมัยอยุธยา ตอนนี้ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะท่องเที่ยวก็เดินเข้ามาแบบสบายๆเลย โอ้บ่แม่นไม้ตัวนี้ <laughs> มันอิฐตัวนี้มันยังนี่ เขาเอิ้นว่ายังก็ใบเสมาป้า
ก็เดี๋ยวไปซื้อมา
ใบเสมาก็คือตั้งอยู่ ในวัดวัดใดที่ใบเสมายังมีอยู่นะ ก็เป็นวัดที่ถือว่าเป็นอารามหลวง
เอาบอก
อันนี้ใบเสมาเป็นอิฐ เป็นดิน
จับได้บอก
จับได้เป็นคล้ายๆกับ หินปูน ใบเสมาหินปูนนี้น่าจะสมัยอยุธยาตอนปลายแล้วอันนี้
อืม
อยุธยาตอนปลาย นิยมใช้เอ้ยบ่แม่นดิอยุธยาตอนต้นตัวนี้ อยุธยาตอนต้นไซใบเสมาหินปูนนี่คือหินปูนนี่
หินปูนมานี่
หินปูนที่แถวบ้านเจ้าอะไร
เอาบอก
หินปูนเป็นใบเสมาจะปักรอบพระอุโบสถ ปักรอบพระอุโบสถคือใบเสมา
อืมอ๋อที่เขา
เท่าที่ฮู้จักนะเท่าที่เฮาฮู้จักมาแล้วเจดีย์ก็ถ้าเป็นสมัยอยุธยาตอนปลายก็จะเป็นนี่ฮะเพียวๆแหลมๆจังสีน่าจะมีการปฏิสังขรณ์ซ่อมแซมกันมาเรื่อยๆ
ใบเนี่ยเนาะ
ถ้าเป็นอยุธยาช่วงตอนต้นกับเจดีย์ก็จะเตี้ยๆตุ่มๆเล็กน้อย แต่อันนี้เราเห็นกับบางเจดีย์ก็สูงๆแหลมๆจ้อยๆอันนั้นคือเจดีย์สมัยใหม่ละ อันนั้นคืออย่างเราไปอ่านมาด้วยนี่ตัวนี้ อันนี้คืออย่างเจดีย์อย่างอันนี้นะเดี๋ยวให้น้องปาดอ่านเด้อ เจดีย์อะไร
เจดีย์ราย
ฮะ
เจดีย์ราย
เจดีย์รายมาแล้วเจดีย์ราย
เจดีย์ราย ตั้งอยู่บริเวณด้านทิศเหนือของพระอุโบสถลักษณะเป็นเจดีย์ก่ออิฐถือปูน
แม่นบ่
สภาพชำรุดไม่สามารถบอกรูปทรงได้
บอกลูกส่งได้
ฐานเหลือเพียงตอนล่างของ องค์เจดีย์นี่
กะบ่สามารถมุ้ยไผ่บอก
แม่
ได้ดอกเพราะว่าเกิดบ่ทันสมัยนั้น
แม่เห็นแต่แบบนี้แหละ
สมัยนั้นก็บ่ได้มีการถ่ายรูปบ่ได้มีการวาดรูปเอาไว้ ได้แค่จินตนาการตามโบราณคดีตามนัก ตามศิลปกรศิลปกรรมเขาได้จินตนาการเอาไว้คงจะออกมาเปลี่ยนจังสีสมัยนี้น่าจะประมาณนี้เพราะว่าเขาเห็นจากสุโขทัยก็มีอย่างสีคือกัน สุโขทัยก็เป็นทั้งพุ้นเป็นอาณาจักรสุโขทัยแล้วก็ออกมาเป็นอาณาจักรอยุธยา
อ๋อ
นี่แหละ อุโบสถอันนี้ก็ยังมีกำแพงที่ ยังบ่ล้มลง
เออแล้วมันเป็นแบบนี้น่ะมันเอียงแบบนี้เนาะ
เอียงเพราะว่าช่วงนั้นมันมีน้ำท่วมน้ำ
อ๋อมองนี้ดู
หลายๆปีก่อนมีน้ำท่วมตลอดเวลาก็เลยเอ็ดให้ดินยุบ
อืม
ก็เลยฐานดินก็เลยยุบลงไปยังสี อยุธยานี่เจอหลายอย่างเจอทั้งน้ำเจอทั้งสงคราม
แล้ว
เจอทั้งโจร
อ๋อ
นั่นแหละ เจอทั้งการย้ายเมืองหลวง ก็เลยเหลือจังสี
ปัจจุบันก็เหลือส่ำนี้แหละ
ปัจจุบันก็เหลือจังนี้ให้เฮาเห็น เฮาก็ยังมีโอกาสได้ มากราบไหว้ได้มาชมความงดงามและก็จินตนาการไปพร้อมว่าอยุธยาเมืองเก่านี้น่าจะงดงามพ่อปานเทพ
สวรรค์
บนสวรรค์พ่อปานบนสวรรค์ดาวดึงส์เลยแหละในสมัยตะกี้
สวรรค์บนดินเลยแหละ
สวรรค์บนดินเลยล่ะ มหัศจรรย์มากเลย ป้าเดียวจะพาน้องปรารถนานะครับเดินขึ้นพระปางประธานนะครับพระปางประธาน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทั้งเทิงนะฮะ ขึ้นไปได้ครับขึ้นไปได้ทั้งเทิงมีพญาครุฑแล้วก็มียักษ์แล้วก็มีเทวดา แล้วก็มี พญานาคนะฮะ นี่เราขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งละ
แล้วเขาก็อยู่อันแบบของมันเลยเนาะ
ฮะ โอ้ปีนขึ้นชั้นอย่างนี้นี่ ในสมัยตะกี้กับคนสมัยตะกี้เขาก็ปีนขึ้นอย่างนี้ละ โอ้ ยังเสียสะดุดหลายรอบแล้วดิ ระวังนะค่อยๆขึ้น ต้องได้ปีนขึ้นไปนะ เหนื่อยก่อน <laughs> เราก็จะเห็น มุมสูงฮะ ภาพมุมสูง อย่าไปไกลตกเบบเลยนะบ่ได้มีแนวกันนะ ถ้าคุณเป็น อย่างก็คือ เป็นโบสถ์เป็นโบสถ์อุโบสถนะฮะ ไปขึ้นต่อ ไปทั้งพี่ นักท่องเที่ยวหลายครับ ต่างชาติฝรั่งนะฮะจีน
เอ้า ที่แบบ
สาวลาวเฮาก็มา
เนี่ยเห็นว่าทางเทิงจะมีแบบเป็นทองอ่ะ
ฮะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
มีทองเลย
แม่นบ่ เอา ไปเบิ่งไปเบิ่ง
เดี๋ยวลงมา
แต่เสียดายเฮาบ่เห็นลวดลายปาด เจ้าสังเกตเห็นลวดลายสมัยตะกี้บ่หั่นเด้ สิมีลวดลาย แต่นี้มันลบจากน้ำกัดเซาะ ลวดลายที่เป็นปูนปั้นก็เลยเหี่ยไป
มันก็เห็นอยู่แต่ก็เห็นบ่หลายเนาะ
แล้วตรงนี้ก็เวลาย้างออกมาก็จะเป็นหน้าต่างมองนี้ หน้าต่างมองนี้คือคนสมัยตะกี้เขาน่าจะ มายื
สม
นเบิ่งขึ้นมาเทิงนี้เห็น360องศาเลย
เนาะ
มุมของวัดมุมสูงของวัดนะ
เห็นวิวมุมสูงเนาะ อืม
ทางพุนทางที่เฮาย้างเข้ามาเฮาก็ต้องย้างออกนี่แหละวัดราชบูรณะนะครับกรุสมบัติอยุธยาซึ่งก็ยังปรากฏหลักฐานให้เราเห็นว่าพระอุโบสถนี้สี่มุมสี่ทิศนี้กำแพงยังสมบูรณ์อยู่นะฮะสำหรับวัดนี้
งาม
ปะเดี๋ยวยังไดน้องปาดเดินทางมา ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่มีความประทับใจอีกเนาะ
แม่นแล้ว
เฮายังน้อยเฮาก็ได้ ขึ้นมาทางเทิงนะฮะสุดยอดเลย ไปลงจะชันๆหน่อยนะ แต่เราก็จะปรากฏเห็น ความงดงามของมุมสูงนะ โอ้ สมัยตะกี้นี่คือสิงามกว่านี้เนาะ
เนาะงามหลาย
เนาะงามหลายเลยพระพุทธรูปสมบูรณ์เจดีย์สมบูรณ์มีลวดลายแต่ตัวนี้ลวดลาย หายไปแล้วนะครับ ยอดเจดีย์ก็หายไปนะฮะ หักไปน่าจะ มีทั้งเจอพายุเจอฝนฟ้าผ่า ตัวตรงนี้ก็ยังมีลวดลายให้เราเห็นอยู่นะฮะนี่ฮะ ปรากฏลวดลาย ตั้งแต่สมัยอยุธยาพุ่นละ